คุณศุภชัยโพสุนะครับพูดถึงกระแสข่าวที่ถ้าหากว่าไม่ผ่านเนี่ยนะร่างกฎหมายกัญชาไม่ผ่านพรรคภูมิใจไทยจะถอนตัวจากรัฐบาลเนี่ยคุณศุภชัยบอกเสียงดังฟังชัดเลยนะครับไม่จริง
ฮะ
ท่านบอกว่าไม่เป็นความจริงเป็นการตีความที่เข้าใจผิดของสื่อมวลชนคุณไปตีความผิดหรือเปล่า
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 นะที่ดิฉันอ่านเนี่ยอ่านทุกตัวอักษรเลยนะคุณ ทุกตัวอักษรที่นักข่าวไปทำข่าวมาเลยนะคะว่าคุณศุภชัยสสนครพนมภูมิใจไทยได้กล่าวแบบนี้เอาไว้ตกลงและตีความผิดเหรอคะ
<laughs> นะ เป็นการตีความที่เข้าใจผิดของสื่อมวลชนบางสำนักนำข้อมูลเก่าที่ตนพูดระหว่างงานเสวนางานหนึ่งมาเชื่อมโยงทำให้เกิดความเข้าใจผิดอันนี้เป็นงานเสวนาที่นครพนมจริง หมายถึงว่ามีไปพูดที่นครพนมใช่ไหมแต่ในข่าวที่นครพนมเนี่ยก็มีคำว่าถอนตัวอยู่ด้วยนี่ใช่ไหม
มีที่ฉันอ่านอะ
ตามนั้นเลย
ตามนั้นแล้วก็ข่าวเนี้ยนะคะ
นี่
ที่ตลาดพูนสุขเนี่ยนะข่าวรายงานเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะ
ครับ แต่ เริ่มต้นด้วยการบอกว่าไม่จริงก่อนสื่อบางสำนักตีความผิดแต่ก็ยอมรับว่าพูดถึงการถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลจริง <laughs> โอ้ย
ยังไงคะท่าน
นะ
คุณครู
นะแต่ไม่ใช่กรณีเสนอร่างพรบกัญชาและกัญชงตามที่สื่อเสนอเป็นการพูดเมื่อนานมาแล้ว นะ
ค่ะค่ะ
จากความไม่ชัดเจนที่ปปส.ออกมาทักท้วงว่ากัญชายังเป็นยาเสพติดทั้งที่สภาตอนนั้นที่มันมีประเด็นเรื่องจำได้ไหม
จำได้
ตอนนี้มันเลยช่วงนั้นไปแล้วนี่
เลยไปแล้วเลยไปแล้ว
เลยไปแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ ตามข่าวนี่เวทีเสวนามีวันที่20 กุมภานะคุณนันทิยา
ใช่หมาดๆเลยค่ะ
20 กุมภาเนี่ยมันเลยพ้นเรื่องปปส.อะไรมาเรียบร้อยร่างเข้าสภาไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ก็เอาล่ะก็ถือว่าท่านได้ชี้แจง
นะ ครับ
เหตุผลของท่านก็แล้วกันนะคะก็มันเป็นอย่างเงี้ยให้ฟังกันหลายๆมุมก็แล้วกันนะคะว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ใครคนที่พูดอย่างนี้คนที่พูดอย่างนี้นะคะ
ฮะ ฮะ อันนี้เพลงพาไปไม่รู้ว่าจะร้องเพลงอะไรดีมันก็ยังงงๆกันอยู่
งงค่ะต่างคนต่างงง